สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวอรัญญา มัสยามาศ วันนี้จะมานำเสนอแนวคิดชาตินิยม เชิญรับชมและรับฟังได้เลยนะคะ แนวคิดชาตินิยมเกิดขึ้นในยุโรปในคริสตศตวรรษที่ สิบเก้า เป็นผลสืบเนื่องมาจากการปฏิวัติฝรั่งเศสใน คศหนึ่งเจ็ดแปดเก้า และก่อตัวของแนวคิดเสรีนิยม ที่เรียกร้องเสรีภาพในด้านต่างๆ ซึ่งรวมถึงเสรีภาพที่มีอิสระจากอำนาจการคุกคามจากศัตรูภายนอกด้วย ชาตินิยมหมายถึงความเป็นชาติ ที่พลเมืองมีความรักและผูกพันกันทางวัฒนธรรมและการเมือง ทั้งจงรักภักดีต่อแผ่นดินที่อยู่อาศัยและมีจิตสำนึกความสำคัญของตนในฐานะเป็นเจ้าของประเทศ ตลอดจนถึงความภาคภูมิใจที่เกิดมาเป็นพลเมืองชาติหรือประเทศนั้นๆ พัฒนาความเป็นมา แนวคิดชาตินิยมในแต่ละประเทศในยุโรปเกิดขึ้นและพัฒนาแตกต่างกันตามเงื่อนไขทางประวัติศาสตร์และการเมือง สังคมของประเทศนั้นๆ โดยทั่วไปก่อนคริสตศตวรรษที่ สิบเก้า ความจงรักภักดีและความผูกพันรักชาติในพลเมืองของแต่ละประเทศยังไม่เกิดขึ้น เพราะในช่วงคริสตศตวรรษที่ สิบหกถึงสิบแปด ความจงรักภักดีของพลเมืองยังคงอยู่ที่กษัตริย์และราชวงศ์ ซึ่งเป็นสัญลักษณ์ของความเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันของประเทศ การที่ฝรั่งเศสต้องทำสงครามกับนานาประเทศในยุโรปเพื่อปกป้องความเป็นชาติของตนในสงครามการปฏิวัติฝรั่งเศส และเพื่อเผยแผ่อุดมการณ์ของการปฏิวัติว่าด้วยเสรีภาพ เสมอภาค และภราดาภาพ ทำให้ความรู้สึกรักและผูกพันในชาติของตนก่อตัวขึ้น ฝรั่งเศสได้เกณฑ์พลเมืองชายที่มีอายุระหว่าง สิบแปดถึงยี่สิบห้า ปี เป็นทหารเพื่อเข้าร่วมทำสงคราม ซึ่งทำให้เกณฑ์ทหารที่มีกฎระเบียบเกิดขึ้นเป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์สากลสมัยใหม่ สงครามปฏิวัติฝรั่งเศส ทำให้ฝรั่งเศสกลายเป็นประเทศมหาอำนาจที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในยุโรป โดยสามารถผนวกแผ่นดินโดยรอบประเทศและขยายอำนาจและอิทธิพลทางการเมืองสังคม เศรษฐกิจ และวัฒนธรรม รวมทั้งอุดมการณ์ปฏิวัติฝรั่งเศสออกไปทั่วยุโรป สงครามปฏิวัติฝรั่งเศสยังทำให้นโปเลียน โบนาปาร์ต นายพลคนสำคัญของกองทัพฝรั่งเศส ก้าวสู่อำนาจทางการเมือง และได้รับการสนับสนุนจากประชาชนให้เป็นจักรพรรดิ เฉลิมพระนามว่าจักรพรรดินโปเลียนที่หนึ่ง
หากผิดพลาดประการใด ดิฉันขออภัยไว้ ณ ที่นี้ด้วยนะคะ และอย่าลืมกดแชร์ กดไลค์ กด ซับสไครบ์ ให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ